ในการรวมตัวของ 10 ประเทศในกลุ่มอาเซียน เพื่อก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียน จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนอย่างไร และบทบาทต่อกรณีพิพาทระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนคืออะไร ผลกระทบที่สำคัญ และประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย จากประชาคมอาเซียนในมิติการเมือง ความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะเป็นอย่างไร ภาคธุรกิจและภาคประชาชนจะมีส่วนผสานในความร่วมมือต่อประเด็นนี้อย่างไร แค่ไหน ติดตามได้ใน AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนวันนี้
การสร้างความสัมพันธ์กับอีก 9 ประเทศในประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นหัวใจนะครับของการที่เราจะได้ประโยชน์ จากการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทยต้องทำกันให้มากก็คือ รู้จักนะครับและก็แสดงไมตรีต่อเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ในกลุ่มประชาคมอาเซียน ผมคิดว่าสิ่งที่ท้าทายความคิดของเราและโดยเฉพาะนักการเมืองอย่างมาก ขณะนี้ก็คือท่าทีที่เราพึงจะมีต่อเรื่องของแรงงานต่างด้าว เพราะจะมีการโยกย้ายถิ่นฐาน มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายของ คนจำนวนมาก โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียน กับดิฉันดรอริสรากำธรเจริญค่ะ เราพบกันทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มครึ่งทาง TNN 24 แห่งนี้แหละค่ะ เพราะภาคการเมืองเป็นตัวบ่งชี้ถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ และเมื่อพูดถึงประชาคมอาเซียนกับภาคการเมือง จะมีประเด็นไหนบ้างที่เราต้องให้ความสำคัญ ทั้งต่อประชาชน ภาคธุรกิจรวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วันนี้ค่ะ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะมาให้มุมมองถึงความสำคัญของภาคการเมืองต่อประชาคมอาเซียน และบทบาทของประชาคมอาเซียน ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทระหว่างประเทศอาเซียนด้วยกันเองค่ะ แต่ตอนนี้เราไปติดตามความเคลื่อนไหวในข้อมูลสำคัญก่อน ในช่วง AEC Update โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเนี่ย ก็มีการประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียสมัยพิเศษนะคะโดยที่มีผู้นำอาเซียนนะคะผู้นำประเทศของอาเซียนกับอินเดียเนี่ยนะคะได้ประกาศ ความสำเร็จในการเจรจาระหว่างอาเซียนกับอินเดียในด้านธุรกิจบริการและการลงทุนนะคะซึ่ง ใช้เวลาในการเจรจามาทั้งหมด 5 ปีตั้งแต่ปี 2551 นะคะ กว่าจะสำเร็จได้เนี่ย ต้องเรียกว่าเหงื่อตกเลยนะคะเพราะว่า อย่างที่ทราบกันนะคะว่าการเจรจากับอินเดียเนี่ยเป็นการเจรจาที่ค่อนข้างที่จะ ยากนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลานะคะ เราคาดว่าจะ ลงนามกันได้ประมาณเดือนสิงหาของปีนี้นะคะ ในสาระสำคัญของการ ประกาศเนี่ยนะคะก็จะมีการ จัดตั้ง นะคะเราเรียกว่าการจัดตั้งอาเซียนอินเดีย Focal Point หรือ Center นะคะในการประสานงานนะคะแล้วก็ จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านภาคเอกชนนะคะที่จะ มีส่วนร่วมในการ ผลักดันให้การค้าหรือว่าผลการเจรจาเนี่ยสำเร็จนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการวางกฎและระเบียบนะคะ ไม่ให้ ทางรัฐบาลของ ทั้งอาเซียนกับอินเดียเนี่ยนะคะมา ฟ้องร้องหรือว่ามาเพิกถอนสิทธิ์ของนักลงทุนของประเทศคู่ค้านะคะก็เป็นเรื่องสำคัญที่ จะเริ่มใช้ในปี 56 นะคะ เรียน อยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่า เราเปิด ฟรีสินค้า ระหว่างอาเซียนอินเดียเนี่ยนะคะมาระยะหนึ่งเนี่ยผลปรากฏว่า ตลาดของสินค้าเนี่ยนะคะมีการเจริญเติบโตถึง 35% ซึ่งถ้ามีการเปิดทางด้าน บริการและการลงทุนเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะ ในปี 56 เนี่ยนะคะฉันเชื่อมั่นเลยค่ะว่าการค้าและการบริการการลงทุน ของอาเซียนกับอินเดียเนี่ยจะกระโดดจ้ำอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30% นะคะ
พักกันครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามีคำตอบจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงความสำคัญของภาคการเมือง และบทบาทของประชาคมอาเซียนต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เราเห็นอะไรใน SME ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลัง ผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ SCB SME ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราช 9 มงคล
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย ผมว่ามีเพียงสติของคนขับเท่านั้นที่จะทำให้อุบัติเหตุน้อยลง เหมือนคนขับรถในหลายประเทศที่ทั้งชีวิตไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เพราะพวกเขารู้ดีว่าหน้าที่ของตัวเองไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
สำหรับเศรษฐกิจไทยในปี 2013 นี้นะครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์มองว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะมีศักยภาพที่จะเติบโตได้ประมาณ 4.9% แรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจไทยน่าจะมาจากการใช้จ่ายในประเทศนะครับโดยเฉพาะจากการลงทุนของภาครัฐ และก็การบริโภคของภาคเอกชนนะครับในส่วนของเศรษฐกิจโลกทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์มองว่าเศรษฐกิจโลกในช่วงครึ่งปีแรกจะยังอยู่ในลักษณะของการชะลอตัวนะครับยุโรปเองน่าจะยังอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอย ในขณะที่อเมริกาน่าจะมีการขยายตัวได้ในระดับต่ำเพราะฉะนั้นแล้ว การส่งออกของไทยน่าจะเป็นลักษณะของการชะลอตัวนะครับในช่วงครึ่งปีแรกก่อนที่จะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงครึ่งปีหลังตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกในช่วงปีนี้ การลงทุนของภาครัฐน่าจะมีเม็ดเงินลงทุนกว่า 8 แสนล้านบาทจากโครงการบริหารจัดการน้ำและการลงทุนทั้งในและนอกงบประมาณของรัฐบาลซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างค่อนข้างมากในปีนี้ในภาคครัวเรือนนั้นการส่งมอบรถกว่า 600,000 คันในช่วงครึ่งปีแรกและเงินภาษีที่จะกลับมาจากการสำหรับผู้ที่ซื้อรถในปีที่แล้วน่าจะเป็นแรงกระตุ้นสำคัญสำหรับการบริโภคของภาคครัวเรือนของไทย ในส่วนของภาคการเงินนั้น ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์มองว่า ภาวะเงินทุนไหลเข้าที่กำลังส่งผลกระทบต่อภาคการเงินของไทยในปัจจุบันน่าจะยังดำเนินต่อไปในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนที่แข็งค่าขึ้นในช่วงต้นปีได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากจากเงินทุนไหลเข้าจากต่างประเทศซึ่งเรามองว่ายังเป็นลักษณะนี้ต่อไปในช่วงปีนี้สำหรับมาตรการที่จะสามารถลดความร้อนแรงของเงินทุนไหลเข้าได้ก็น่าจะมีอยู่ 4 มาตรการด้วยกันทั้งในด้านของการส่งเสริมการนำเงินไปลงทุนต่างประเทศ ในด้านของการแทรกแซงค่าเงินในด้านของการลดดอกเบี้ยและในด้านของการ ใช้การ capital control นะครับในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนในต่างประเทศนั้นเป็นสิ่งที่ เราเห็นแล้วในปีที่แล้วว่างานนำเงินไปลงทุนต่างประเทศของคนไทยนั้นมีมากกว่าการนำเงินจากต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทยเสียอีกนะครับซึ่งเรามองว่าในปี 2013 นี้การลงทุนในต่างประเทศของเราก็น่าจะเพิ่มขึ้นเช่นกันมาตรการอื่นๆนั้นก็น่าจะเป็นลักษณะของมาตรการส่งเสริมที่อาจจะใช้คู่กันได้นะครับโดยรวมแล้วประเทศไทยมีทางเลือกหลายหลายทางในการบริหารจัดการเคลื่อนย้ายของค่าเงินในช่วงนี้นะครับ
เมื่อการรวมตัวของประชาคมอาเซียนมีความสมบูรณ์ค่ะ หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่าการเมืองระหว่างประเทศและการเมืองภายในประเทศนั้นจะมีผลกระทบอย่างไรต่อประชาคมอาเซียน ขณะเดียวกันประชาคมอาเซียนจะส่งผลอย่างไรต่อภาคการเมือง วันนี้เรามีคำตอบค่ะจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปติดตามชมกันค่ะ
การสร้างความสัมพันธ์กับอีก 9 ประเทศในประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นหัวใจนะครับของการที่เราจะได้ประโยชน์ จากการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทยต้องทำกันให้มากก็คือ รู้จักนะครับแล้วก็แสดงไมตรีต่อเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ในกลุ่มประชาคมอาเซียน ผมคิดว่าแม้ว่าการเมืองภายในประเทศของเราเนี่ยจะมีความขัดแย้งอย่างไรก็ตาม แต่ที่ผ่านมาเนี่ยชาวโลกก็มองว่า ประเทศเรามีความต่อเนื่องในเรื่องของนโยบายการต่างประเทศ และถ้าประเทศไทยยังรักษาจุดยืนของการเป็นประเทศที่ไม่ได้ไปรุกรานไปแทรกแซงใคร แต่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเราก็จะได้รับความไว้วางใจความเชื่อมั่นจากเพื่อนบ้านของเรานะครับคนที่อยู่รอบๆเรา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมเดียวกัน ดังนั้นผมคิดว่าตัวการเมืองภายในประเทศเนี่ยไม่ควรจะเป็นอุปสรรค แต่แน่นอนนะครับถ้าหากว่าเราสามารถทำให้การเมืองภายในประเทศของเราเข้มแข็งขึ้น เราก็จะได้รับความเชื่อถือความเชื่อมั่นมากขึ้นตามไปด้วยครับ ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย อาเซียนมีหลักการสำคัญในเรื่องของการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน แต่ข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่าเมื่อเรามีการรวมกลุ่มกัน และเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมเดียวกันเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในประเทศใดก็ตามในกลุ่มก็ย่อมส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆซึ่งทำให้อาจจะเกิดความกังวลความห่วงใย ที่ผ่านมาเนี่ยอาเซียนจะใช้วิธีการที่ผมใช้คำว่าแนบเนียนในการที่จะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาภายในประเทศถ้ามีความจำเป็นหรือแม้กระทั่งการเข้าไปช่วยลดปัญหาความขัดแย้งของประเทศในกลุ่มด้วยกัน ซึ่งแนวทางนี้ก็ยังคงเป็นแนวทางที่ผมคิดว่าอาเซียนจะใช้ต่อไป แล้วก็เป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะเหมาะสม การที่จะไปแทรกแซงแบบโจ่งแจ้งก็ดีหรือการที่จะเพิกเฉยละเลยต่อสภาพปัญหาก็ดีเนี่ยคงไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง เรามีโอกาสในการประชุมสุดยอด2ครั้งต่อปีที่ผู้นำของประเทศในกลุ่มจะได้มาพบกันที่สำคัญก็คือว่า1ใน2ครั้งนั้นจะมีผู้นำของประเทศนอกกลุ่มที่มีความสำคัญมากตั้งแต่จีนสหรัฐเกาหลีญี่ปุ่นอินเดียออสเตรเลียนิวซีแลนด์รวมทั้งรัสเซียและสหรัฐอเมริกามาร่วมด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ กรณีเช่นนี้เนี่ย เราสามารถที่จะมีการแสดงบทบาทของการดูแลรักษาความมั่นคงในภูมิภาคโดยสามารถหยิบยกเอาปัญหาในประเทศใดประเทศหนึ่งหรือความขัดแย้งในกลุ่มขึ้นมาพิจารณาเป็นการภายในได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวโน้มของโลกเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้แหละครับว่ามีประเด็นปัญหาหลายเรื่อง ซึ่งจะถือเป็นมาตรฐานที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมจะเป็นเรื่องมาตรฐานแรงงานการเคลื่อนย้ายของบุคคลปัญหาเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารพลังงานปัญหาเหล่านี้เนี่ยนับวันก็จะมีมาตรฐานที่ถูกกำหนดมาซึ่งก็เป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยเองนะครับที่จะยกระดับมาตรฐานเหล่านั้นไม่ควรจะถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดออกมาจากภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่เราก็ควรที่จะทำให้มาตรฐานภายในของเรานั้นเนี่ยสอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ไปเป็นเงื่อนไขในการที่ประเทศอื่นๆจะมากดดันเราครับ ธรรมชาติของการเมืองนะครับความจริงไม่ใช่เฉพาะการเมืองไทยก็คือ นักการเมืองก็มักจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเมืองภายในประเทศค่อนข้างมาก แต่ข้อเท็จจริงของโลกในปัจจุบันที่มีการเชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม และโดยเฉพาะถ้ามีการรวมกลุ่มกัน มีกติการ่วมกันเป็นประชาคมด้วยแล้วเนี่ยนักการเมืองมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องปรับมุมมองของตนเอง ทั้งในแง่ของการประเมินผลกระทบของนโยบาย ทั้งในแง่ของการมองให้กว้างถึงโอกาสและความท้าทายต่างๆที่เข้ามากับการรวมกลุ่ม กรณีของประชาคมอาเซียน กรณีของประเทศไทย ผมคิดว่าสิ่งที่ท้าทายความคิดของเราและโดยเฉพาะนักการเมืองอย่างมาก ขณะนี้ก็คือท่าทีที่เราพึงจะมีต่อเรื่องของแรงงานต่างด้าว เพราะจะมีการโยกย้ายถิ่นฐาน มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายของ คนจำนวนมาก โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าเรายังใช้กรอบความคิดเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการกีดกันควบคุม ซึ่งนับวันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะสร้างปัญหาทั้งปัญหาภายในประเทศ และมีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาระหว่างประเทศได้ด้วย ดังนั้นนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าระดับนโยบายระดับการเมืองมีความจำเป็นที่จะต้องปรับมุมมอง เพื่อสอดรับกับความเป็นจริงที่จะมากับการเป็นประชาคมอาเซียนครับ ประเทศไทยมีโอกาสดีมากนะครับในการที่จะได้ประโยชน์จากการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน เพราะที่ตั้งของเรา แต่สิ่งนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเสริมความได้เปรียบด้วยการเร่งรัดในเรื่องของการเชื่อมโยง ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงทางกายภาพ การสร้างถนน การสร้างการขนส่งระบบราง ที่จะทำให้เราเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอย่างแท้จริง ควบคู่ไปกับการพัฒนา เรื่องของทรัพยากรมนุษย์ ไม่เพียงแต่ในแง่ของความรู้ความเข้าใจทั่วไป แต่การรู้จักประเทศเพื่อนบ้าน และก็การที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น เพราะถ้าหากว่าเราสามารถทำให้คนของเราเนี่ยตระหนักถึงความเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ใช่เฉพาะเป็นพลเมืองไทย แต่พลเมืองของอาเซียนด้วย นั่นจะทำให้การขับเคลื่อนทุกอย่างในประเทศของเราเนี่ยมีความสอดรับกับโอกาสที่จะมากับประชาคมอาเซียน ดังนั้นผมคิดว่าเพื่อเสริมความพร้อมของเราจะต้องเร่งรัดในเรื่องของการเชื่อมโยง ทั้งในแง่ของการเชื่อมโยงทางกายภาพ และการเชื่อมโยงระหว่างคนต่อคนครับ
พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามบทสรุปกันค่ะ
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เราเห็นอะไรใน SME ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลังผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ SCB SME ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์ 60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนศิริราช9มงคล
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังมีบทสรุปของภาคการเมืองกับประชาคมอาเซียนมาฝากค่ะ
ผมคิดว่าอนาคตของเรานะครับผูกพันอยู่กับอนาคตของอาเซียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนรุ่นใหม่สำหรับเยาวชน ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มองเห็นโอกาสที่กำลังเปิดกว้าง ถ้าเรายังจำกัดโอกาสของตนเองอยู่ในพรมแดนของประเทศไทย เราจะสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างนะครับโดยไม่จำเป็น ในทางตรงกันข้าม ผมคิดว่าการรวมตัวครั้งนี้ไม่อยากให้เยาวชนนั้นมีความวิตกกังวล แต่เพียงว่าการแข่งขันจะเข้มข้นขึ้น จะมีความท้าทายมากขึ้น แต่ควรจะคิดว่านี่เป็นแรงกระตุ้นที่ดี และก็ควรจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้เยาวชนของเรานั้นมีความตื่นตัวมากยิ่งขึ้น มีโลกทัศน์ที่กว้างมากขึ้น และผมเชื่อว่าโอกาสที่เปิดกว้างมากขึ้นเนี่ยจะสร้างให้คุณภาพชีวิตของคนรุ่นใหม่และเยาวชนนั้นดีขึ้นไปโดยลำดับด้วยครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ารายการของเราในวันนี้จะทำให้ท่านผู้ชมมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับความสำคัญของภาคการเมืองต่อประชาคมอาเซียน และบทบาทของประชาคมอาเซียนต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ และในครั้งหน้าค่ะเราจะมาติดตามจุดอ่อนจุดแข็ง 10 ประการของคนไทยและของประเทศไทย เราจะมีแนวทางในการวางแผนสร้างความแข็งแกร่ง และแก้ไขจุดอ่อนเหล่านี้อย่างไร ติดตามได้ใน AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียน ทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มครึ่งทาง TNN 24 แห่งนี้ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของประชาคมอาเซียนนะครับเพิ่มเติมจากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งเราทุกคนพูดถึงกันมากวันนี้เรามีโอกาสได้เรียนรู้จากท่านอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงเสาหลักอีกเสาหลักหนึ่งของอาเซียนซึ่งหลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือเสาหลักที่เรียกว่าประชาคมการเมืองความมั่นคงอาเซียนหรือว่า ASEAN Political Security Communities หรือว่า APSC ซึ่งในความเป็นจริงความสำคัญของเสาหลักนี้ก็ไม่ได้ทัดเทียมหรือด้อยไปกว่าเสาหลักที่เรียกว่า AEC เลยนะครับและทั้งสองเสาหลักมีความเกื้อกูลสนับสนุนกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับเราพูดถึง AEC กันอย่างยิ่งนะครับเราพูดถึงกันมากตอนนี้ทุกวงการพูดถึง AEC แน่นอนส่วนหนึ่งเป็นเพราะเป็นเรื่องปากเรื่องท้องนะครับเรื่องการทำมาหากิน แต่การทำมาหากินในอาเซียนถ้าคุณอยากทำมาหากินอย่างที่มีความเสี่ยงลดลงมีความปลอดภัยมากขึ้นคุณต้องสนใจเรื่องการเมืองความมั่นคงแล้วแหละนะครับแน่นอนการเมืองความมั่นคงในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์ทางการเมืองหรือภัยจากผู้ก่อการร้ายเท่านั้นนะครับความขัดแย้ง หรือภัยผู้ก่อการร้ายพวกนั้นส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างแน่นอนเราอาจจะนึกถึงเหตุการณ์ภาคใต้ความไม่สงบที่ทำให้ เมืองใหญ่ๆบางเมืองของประเทศไทยที่อยากจะให้เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภาคใต้ต้องเศรษฐกิจซบเซาไปเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ แต่ปัจจุบันนี้เวลาเราพูดถึงการเมืองความมั่นคงเรามีศัพท์คำหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า non traditional securities non traditional security หรือภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ๆอย่างเช่นประเด็นเรื่องความมั่นคงทางอาหารประเด็นเรื่องความมั่นคงทางพลังงานประเด็นเรื่องการใช้แรงงานผิดกฎหมายการค้ามนุษย์แล้วก็ประเด็นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติประเด็นเหล่านี้แน่นอนถ้าคุณไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้หรือว่าอาเซียนไม่เตรียมแผนการทางด้านความมั่นคงเหล่านี้ไว้รองรับเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นย่อมส่งผลกระทบกระเทือนต่อเศรษฐกิจและเวลามันเป็นผลกระทบกระเทือนจากภัยพวกนี้เช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติผลกระทบทางเศรษฐกิจมันใหญ่หลวงมากมายนัก ถึงเวลาแล้วที่ต่อไปไม่ใช่แค่เราสนใจเฉพาะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างที่เป็นอยู่เท่านั้นแต่คงจะต้องให้ความสำคัญกับอีก2เสาหลักของอาเซียนมากขึ้นนั่นก็คือประชาคมการเมืองความมั่นคงอาเซียนแล้วก็คงจะขาดไปไม่ได้นะครับซึ่งในตอนต่อๆไปเราน่าจะมีโอกาสได้นำเสนอเรื่องนี้กันด้วยก็คือประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน